เจ๊คะมาดูนี่ ดูสิคะเจ๊ ลูกค้ามาซื้อของไม่มีที่นั่งต้องมานั่งริมฟุตบาทอะค่ะเจ๊
น่าสงสารจัง สวัสดีค่ะ สั่งม้าหินอ่อนมาลงที่หน้าร้านอนาช็อปหนึ่งชุดค่ะ ค่ะ วันนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูหมอลำซอดแจ้งโคตรง่วงเลยตอนนี้
นั่นไงม้าหินอ่อน ไปไปนั่งพักก่อน ฉันจะสวอยอยู่แล้วโอ้ยพัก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 ก่อนง่วงง่วง
เธอดูแดนเซอร์ผู้ชายคนนี้หล่อมาก
เออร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 อ
เจ๊คะสองคนนั้นน่ะ มานั่งตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้ว ยังไม่ลุกไปไหนเลย ไม่มาซื้อของร้านเราด้วย
เอามอยเจอไรเซอร์ของ Love Potion หนึ่งกล่องค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ฮะ ถึงขั้นนอนกันขนาดนี้เลยเหรอ
นั่งตรงไหนเนี่ย
โอ๊ยหัวฉัน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ หนูไม่เห็น
ไม่เห็นได้ไง คนตัวเบ้อเร่อเทอนอนอยู่เนี่ย
หนูขอนั่งด้วยนะคะ รอแฟนมารับพอดีค่ะ
ไม่ได้ ฉันนอนอยู่ ไปนั่งที่อื่นไป
คุณคะ คุณ ไปนอนที่อื่นได้ไหมคะ
อะไรเนี่ย
คือตรงนี้เอาไว้ให้ลูกค้านั่งค่ะ แต่พวกคุณนั่งตั้งแต่เช้าจนจะค่ำอยู่แล้ว
อะไร แค่นี้ก็ต้องไล่เหรอ
โอ๊ยไม่มีน้ำใจรวยแล้วยังงกอีก
ไป ต่อไปเราไม่ต้องมาเหยียบที่ร้านนี้อีก เจ้าของร้านใจดำ
เจ๊ดูสิ ยังจะมาทิ้งขยะไว้อีก
โอ้ยหิวข้าวจังเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ ของใครน่ะ เรากินได้หรือเปล่านะเขาทิ้งหรือยัง
ป้าทำอะไรอ่ะ ของหนูนะ
ป้าหิวลูกหนูทิ้งหรือยัง ป้าขอกินหน่อยได้ไหม
จะไปกินของคนอื่นได้ยังไง นี่มันของฉันออกไปจากหน้าร้านฉันเลยนะคนเล่ร่อน
เป็นอะไรเหรอชมพู่
คนเล่ร่อนสกปรกจะแอบมากินขนมฉัน ฉันแค่วางไว้หน้าร้านแป๊บเดียวเองกำลังจะเดินออกมาเอาเนี่ย
แม่ไม่มีเงินไม่มีข้าวกิน แม่หิว
นี่ค่ะ หนูให้เงินเอาไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบคุณนะหนูแม่ขอบคุณ
เอาให้มันทำไม เอาให้ครั้งนี้ครั้งหน้ามันก็มาขออีก
ไม่เป็นไรหรอก เขาน่าสงสารขนาดเนี้ย เราอยากช่วย
ขอบคุณนะหนูขอบคุณมากนะ
ชมพู่กันแดดคิวเพสตัวเนี้ยอ่อนโยนมากเลยนะ ขนาดเราหน้าแพ้ง่ายเรายังใช้ได้เลยอะ
หนูจ้าหนู หนู
เอ้า คุณป้า
วันนี้ป้ายังไม่ได้กินข้าวเลยว่าจะมาขอตังค์หนูซะหน่อย
หนูก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เหลืออยู่50 บาท คุณป้าเอาไปก่อนนะคะ
ขอบใจจ้ะหนู
ฉันบอกเธอแล้วเห็นไหม เคยได้ก็จะมาขออีก
ไม่เป็นไรหรอกนะช่วยๆกัน เธอนี่ชอบคิดเล็กคิดน้อยจริงๆเลย
หนูจ้าหนูอยู่ไหม
อ้าวคะคุณป้า
วันนี้แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไม่รู้จะไปหาใคร เดินมาจนเหนื่อยไม่มีแรงแล้วเนี่ยหนูพอจะมีเงินให้แม่ไปซื้อข้าวกินไหมลูก
เงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยอะค่ะ หนูเหลืออยู่20คุณป้าเอาไปก่อนนะคะ
ฮะ20 บาทมันจะไปซื้ออะไรได้ ตอนแรกให้เป็นร้อยลดลงลดลงเหลือ20 บาท แล้วต่อไปฉันจะได้ไหมเนี่ย
เออ
คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ แรกๆก็ดี หลังๆมาก็ไม่ได้มีน้ำใจเลย
เห็นไหม ฉันบอกเธอแล้ว
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาดิฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอขับเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจังอ้วกเธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแห้งซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
บวยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว เป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง
โอ๊ยเจ็บปากไม่ไหวแล้วโอ๊ย
สมหน้าเยนซินีอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องจัดฟันเจ็บตัวให้ตัวเอง
ก็ฉันอยากสวยนี่โอ๊ย
เธออยากสวยไปทำไมแฟนก็มีเบียร์
ยายมิทีนยายมะเหมี่ยวกินส้มตำกันปะวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆ
โอ้ยสันกำลังส้มปากอยู่พอดีเลย เผ็ดมากเลย
โอ้โหเผ็ด เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
นิ้วก็จัดฟันทำไมถึงกินได้ของฉันทั้งเป็นแผลทั้งร้อนในเจ็บแก้มเจ็บปากไปหมดกินอะไรก็ไม่ได้เลย
เธอไม่ได้ใช้ยาสีฟันเม็ดหรอ
อะไรคือยาสีฟันเม็ด
ก็ยาสีฟันหมอชมเดนเป็นยาสีฟันออกใหม่เป็นแบบเม็ดใช้แปรงช่วงที่มีแผลในปากดูแลช่วงที่เจ็บปากได้ดีใช้แล้วรู้สึกฟันสะอาดและปากหอมนานทั้งวัน
ว้าว
เป็นเม็ดแบบนี้แล้วใช้ยังไงอะ
เคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดน1เม็ดแล้วแปรงฟันทั้งปากให้ทั่วจนเกิดฟองคายออกและบ้วนด้วยน้ำสะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้พกพาสะดวกในการเดินทาง
รู้สึกฟันลื่นสะอาดมากอาการเจ็บในปากก็เหมือนจะดีขึ้นเลยอะ
เดี๋ยวรู้สึกคลายคอและเจ็บกกลิ้นอ่ะ
เห็นเขาว่ามีคนทดลองใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากก็หายเคืองคอด้วยนะเขาว่าใช้คล้ายกันเคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดนให้ละเอียดแล้วจิบน้ำตามอมกลั้วในคอ 1-2 นาทีแล้วบ้วนทิ้ง
สบายคอดีจังปากหอมไหม
เราว่ายาสีฟันหมอชมเดนเนี่ยดีนะจะเดินทางไปทำงานไปเรียนขึ้นเครื่องบินไปไหนก็พกไปง่ายใส่กระเป๋ากระปุกเล็กๆไม่หนักไม่หกเลอะไม่เปื้อนกระเป๋าด้วย
ใช้แทน ยาสีฟันประจำของเราเลยได้ไหม
ใช้ได้นะมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกทั้งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติสบายใจปลอดภัยได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.ด้วย
สั่งที่ไหนจะไปสั่งให้ยายมะเหมี่ยวกินอะไรไม่ได้แล้วจนผอมหมดแล้วนะ
จิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยจ้า
เธอตอนเย็นเราไปกินหมูกระทะกันไหม
เธอกินได้แล้วเหรอทุกทีเห็นบ่นเจ็บปากสินี้
ตั้งแต่เราใช้ยาสีฟันเม็ดหมอชมเดนชีวิตก็ดีขึ้นเลย
เฮ้ได้กินหมูกระทะด้วยกันแล้วเพราะยาสีฟันเม็ดหมอสมเด็จนี่เอง
ชุดนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะแม่ค้า
299ค่ะลูกค้า
ฮะ ทำไมถูกจัง ของแบรนด์อะไรเนี่ย
เป็นแฟชั่นทั่วไปค่ะลูกค้าไม่มีแบรนด์
ว้ายอะไรเนี่ย ฉันเคยใส่แต่ของแบรนด์เนม ของถูกๆแบบเนี้ย ฉันไม่ใส่หรอกเย้ แม่ มีอะไรกินบ้างเนี่ย หนูหิวข้าว
มีข้าวเหนียวกับน้ำพริกวางอยู่บนโต๊ะนะลูก
ฮะ น้ำพริก หนูไม่กิน เอาเงินมา หนูจะไปกินชาบู
แม่ไม่มีตังค์แล้วลูก ตอนนี้แม่ก็ได้เก็บของเก่าพอได้ซื้อกับข้าวกิน
ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ไม่เคยให้หนูอดอยาก ตอนนี้จะมาให้หนูลำบากเหรอ ทำยังไงก็ได้ หาเงินมาให้หนู หนูอยู่แบบไม่มีเงินไม่ได้ แม่ ทำไมน้ำไม่ไหล
แม่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำมา3 เดือนแล้วลูก สงสัยเขาจะตัดน้ำเรา
ว่าไงนะ
ทำไมรู้สึกปวดหัวจัง นอนพักสักนิดดีกว่า
แม่ ไปต้มมาม่าให้หน่อยหนูหิวข้าว
หนูไปต้มเองได้ไหมลูก แม่ปวดหัว
หนูต้มไม่เป็น แก๊สเปิดยังไงก็ไม่รู้
จ้ะจ้ะเดี๋ยวแม่ไปต้มให้ ว่าแต่ไปทำงานที่ใหม่อ่ะ เป็นยังไงลูก โอเคไหม
โอ๊ย น่าเบื่อ เจอแต่เจ้านายจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญก็เลยออกซะเลย เอ้า ทำไมแอร์เปิดไม่ได้อะแม่ แอร์เสียเหรอ
เขาน่าจะมาตัดไฟลูก เพราะว่าแม่ยังไม่จ่ายค่าไฟเขาเลย
แล้วทำไมไม่จ่าย อย่าบอกนะว่าไม่มีเงิน
ใช่ลูก ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่จริง ไม่จริง ทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ ทำไมแม่ถึงทำให้หนูลำบาก หนูเกลียดแม่ หนูเกลียดแม่
นิวลูก
หนูอยากได้แม่แล้วเงินแม่
นิว เป็นความผิดของแม่เองที่เลี้ยงลูกตามใจจนลูกเสียคน
เจ๊ครับ ผมมาสมัครงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับ เป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆด่าๆนะ จะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้หรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกสิเจ๊
เอาลองทำดู ให้ทดลองงาน3 วันนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้า10 ลัง
ครับเจ๊
ครับ
โอ้ยหนัก เหลืออีกสองลัง กินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่ อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
ผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ ผมขนเสร็จแล้ว ไม่ต้องหรอก เหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มิทีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ
อยู่ในกระเป๋า นี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ย นี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
พี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู กรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีน อย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
กินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพาร์ค
อืม อร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ก็มันอร่อย หยุดกินไม่ได้ ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะ บอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้าน เห็นไหมมันมดขึ้น หลายเรื่องแล้วนะ อย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
นิวเธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
อืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ย ให้โล่งใจหน่อย เราเป็นห่วงเธอมากเลย เรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะ รอบเนี้ยเป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าไม่มีงานส่งอ่ะอาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ้ยรู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะ เธอช่วยไปซื้อหงไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิว หงไทยมาแล้ว ฉันเลือกเป็นหงไทยสูตร2มาให้ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้น ดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆ ได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เล่มนี้ก็ไม่ใช่ แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
อันนี้งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครูพร
เก่งมากจ้ะนิว เอ้า แล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพร หนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอด งั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหัก50คะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ดมหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น